ผมรู้ว่าผมมีความหวังในพระเจ้าแม้ว่าสถานการณ์วันนี้เป็นอย่างนี้วันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ผมรู้ว่าในพระคัมภีร์ก็บอกว่าอย่ากระวนกระวายถึงพรุ่งนี้ชีวิตมันยังมีอะไรต้องทำอีกเยอะนะครับเพราะนั้นก็อยากฝากเป็นกำลังใจว่าเรายังมีคุณค่าเรายัง จะต้องเดินไปข้างหน้านะครับเพื่อครอบครัวของเราเพื่อ ลูกภรรยาหรือสามีของเรา นะครับ ครอบครัวของเราก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเราไม่ได้กระทบอะไรเงี้ยแต่หลักๆของเราเลยนะครับในคริสตจักรของเราก็คือว่าเรามานมัสการพระเจ้ารวมกันไม่ได้เราสอนพระคัมภีร์เป็นกลุ่มไม่ได้แล้วก็อีกอย่างนึงคือว่าปัญหาความเครียดในครอบครัวอะไรเงี้ยความกังวลอะไรต่างๆแหละสมาชิกตกงานปัญหาอีกอย่างนึงคือว่าความไม่แน่นอนเนื่องจากว่าเราวางแผนอะไรหลายๆอย่างแต่พอถึงเวลาเราก็ไม่ได้ตามแผนที่เราวางไว้อะไรเงี้ยแต่ก็เรารู้ว่าทุกปัญหาต้องมีทางออกครับ ผมเน้นปัญหาเรื่องของครอบครัวเพราะว่ามันเมื่อดูข่าวมันก็เกิดความกลัวความวิตกความกังวลเอ๊ะเราจะไปยังไงเราจะมีกินไหมเราจะทำอะไรไว้ไงแต่ว่าเมื่อเราได้มีเวลากับครอบครัวที่มีคุณภาพมันทำให้เริ่มจากครอบครัวเราว่าก่อนที่จะไปสอนคนอื่นต้องดูครอบครัวอะไรเงี้ยก็ทำให้เห็นว่าภรรยาลูกก็แฮปปี้แล้วก็มีความหวังในพระเจ้าแล้วก็ในคริสตจักรเองนะครับเรารวมตัวกันไม่ได้เราก็ต้องพัฒนาด้านสื่อออนไลน์และการสอนพระคัมภีร์เราก็สอนแบบออนไลน์นะครับแล้วก็ในช่วงเวลาสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยผมกลับมองเป็นในแง่บวกบางอย่างที่เราเป็นช่วงเวลาที่ทั้งสมาชิกของเราทั้งครอบครัวของเราเป็นช่วงเวลาที่เราได้รวมตัวกันเพื่ออยากจะออกไปช่วยสังคมมากขึ้นอะไรเงี้ยในตลอด2ปีเนี่ยเราช่วยคนประมาณ 3,000 ครอบครัวในคริสตจักรของเราอะไรเงี้ยผมทบทวนพระสัญญาของพระองค์เสมอนะครับรวมทั้งก็หนุนใจสมาชิกหนุนใจคนในครอบครัวตลอดนะครับ ผมรู้ว่าผมมีความหวังในพระเจ้าแม้ว่าสถานการณ์วันนี้เป็นอย่างนี้วันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ผมรู้ว่าในพระคัมภีร์ก็บอกว่าอย่ากระวนกระวายถึงพรุ่งนี้จริงๆพระคัมภีร์ข้อนี้ก็เหมาะกับ สถานการณ์ในปัจจุบันนะครับเพราะเราไม่รู้ อะไรเลยจริงๆว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหรือมันจะหยุดเมื่อไหร่การมีเวลากับพระเจ้าที่ดีก็เป็นช่วงเวลาที่สำคัญมันเป็นเวลาที่เราต้องกลับมาทบทวนชีวิตได้อยู่กับบ้านได้ทบทวนพระสัญญาของพระเจ้าก็รู้สึกว่าเวลากับพระเจ้าเป็นสิ่งที่มีค่าแล้วทำให้ตัวเองรู้สึกว่ามันจะสิ้นสุดวันไหนหรือว่ามันจะไม่สิ้นสุดเราก็ยังมันต้องมีชีวิตอยู่อะไรเงี้ยเมื่อเหตุการณ์นี้จบมันก็มีเหตุการณ์อย่างอื่นนี้เกิดขึ้น เป็นช่วงเวลาที่คนต้องการความช่วยเหลือพี่น้องที่เป็นคริสเตียนคริสตจักรต่างๆเนี่ยอย่ามองแค่ตัวเราเองเท่านั้นอะไรเงี้ยนะครับเป็นช่วงเวลาแห่งการที่เราจะสามารถที่จะประกาศเรื่องราวพระเยซูคริสต์อย่าง ชัดเจนที่สุดโดยการกระทำ เราไม่ได้มองที่ตัวของเราแต่เรามองเพื่ออาณาจักรของพระเจ้า และเรารู้ว่าพระเจ้าครอบครองอยู่พระเจ้าจะดูแลพระเจ้าจะเลี้ยงดูพี่น้องสำหรับคนที่ยังไม่เชื่อพระเจ้าพี่น้องเราไม่สามารถเปลี่ยนสถานการณ์ได้นะครับแต่ว่าเราสามารถปรับตัวเราเองให้อยู่ในสถานการณ์นั้นแล้วก็ให้ผ่านสถานการณ์ไปได้แล้วก็ให้เราลึกว่าคนที่ลำบากกับเรายังมีอีกเยอะแยะมากมายเรายังมีความหวังเรายังมีทางออกนะครับชีวิตมันยังมีอะไรต้องทำอีกเยอะนะครับเพราะนั้นก็อยากฝากเป็นกำลังใจว่าเรายังมีคุณค่าเรายัง จะต้องเดินไปข้างหน้านะครับเพื่อครอบครัวของเราเพื่อ ลูกภรรยาหรือสามีของเรา นะครับผมหวังว่าเราจะผ่านสถานการณ์นี้ไปได้และเราจะยืนขึ้นได้นะครับขอพระเจ้าอวยพระพรครับ